เปิดรายได้เบสท์ คำสิงห์ไม่ต่ำกว่า 62 ล้าน เคลียร์รักตงตงไม่ได้สร้างกระแส มาแรงแซงทางโค้งนาทีนี้ต้องยกให้กับนางเอกป้ายแดงเบสท์ รักษ์วนีย์ทายาทคนสวยของตำนานนักชกเหรียญทองโอลิมปิก สมรักคำสิงห์ที่ทำงานทั้งสายละครและสายโซเชียล ยืนหนึ่งช่อง YouTube ช่วยพ่อปลดหนี้จากการล้มละลายได้สำเร็จ จนแว่วมาว่าตอนนี้โกยเงินจากการทำ YouTube มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 62 ล้านบาท ที่สำคัญยังปลูกต้นรักกับหนุ่มตงตงเดอะสตาร์เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ล่าสุดขอเปิดอกเคลียร์ใจทุกเรื่องในรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง Workpoint แบบลึกสุดใจ ฉายาตอนนี้คนเรียกว่ายูทูบเบอร์100 ล้าน หนูยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ยังจ้างได้อยู่ค่ะ เป็นอาชีพหลักของหนูเลยคือ YouTube หนูทำทุกวัน หนูจะลงคลิปเนี่ยวันเว้นวันเลย หนูก็งงเหมือนกันเป็นรายได้หลักที่ช่วยพ่อแม่ปลดหนี้ ตอนนั้นทำเพราะพ่อสั่งให้ทำเหมือนพ่อรู้มาจากเพื่อนคุณพ่อทำไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ได้ตังค์ ย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุ 17 ปี เริ่มจากเราไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร ก็เริ่มจากการถ่ายน้องชาย น้องชายหนูเดินสายเตะบอลเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะมีแข่ง หนูก็ไปตั้งกล้องถ่ายกับน้อง และพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำเพลงกันดีกว่า แล้วคลิปเนี้ยดังได้เพราะน้องชาย เด็กๆชอบฟัง และคนก็มาติดตาม YouTube ของหนู คำสิง Family Channel คิดตามสถิติบอกว่าลงคลิปวันเว้นวัน 1 ปีจะมีรายได้ถึง 62 ล้านบาท หนูไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ค่ะ ต้องไปถามแม่ เพราะแม่เป็นคนเก็บตังค์ หนูไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น เห็นว่ามูอาจารย์ไพโรจน์ปังเพราะยัน100 ล้าน คือคุณพ่อหนูรู้จักสายมูเยอะมากเลย แล้วก็รู้จักอาจารย์ไพโรจน์ ตอนนั้นหนูทำ YouTube แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรตอนนั้นอาจารย์เขาก็เซ็นยันให้หรือเปล่า เราก็เลยได้เข้ามาในวงการบันเทิงแต่หลักๆเลยทุกคน ทุกหมอจะบอกว่าหนูนั้นให้กตัญญูไว้แบบนี้ตลอด เหมือนกับว่าทุกอย่างที่เราโชคดีได้ มีตังตลอดเวลา มีงานเข้ามาสม่ำเสมอเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่ เขาก็อยากให้เราดูแลต่อไป เห็นมาว่าอาจารย์บอกว่าจะรวยพันล้าน หนูก็รออยู่ค่ะ สาธุ ยังห่างอีกเยอะแต่ยังไม่ใกล้ค่ะ ล่าสุดเมาส์มาว่าจะออกเรือนซื้อบ้านของตัวเอง ยังค่ะ ถ้าออกเรือนต้องให้ผู้ชายซื้อ เราซื้อเองไม่ได้ คือบ้านเนี่ยหนูซื้อไว้ก่อนที่จะคบกับพี่ตงตง พอคบกับพี่ตงตง คนก็คิดว่าออกเรือนหรือเปล่า ออกมาอยู่คนเดียว ไม่เลยค่ะ คือหนูซื้อก่อนเพราะหนูอยากอยู่บ้านคนเดียว คนเข้าใจตามข่าวเพราะคลั่งรักเหลือเกิน คลั่งรักจริงหรือเปล่า จริงค่ะ ถ้าเป็นคอนเทนต์เนี่ยคือเหนื่อยค่ะ เป็นมาปีกว่าแล้วของจริงค่ะ ทุกวันนี้ก็รักกันปกติก็พอแล้ว ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว